เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทะเบียนขอคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้านะครับซึ่งมีหลายๆท่านลงทะเบียนไปแล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินนะครับวันนี้มีคำชี้แจงจากการไฟฟ้านครหลวงถึง5สาเหตุของการลงทะเบียนขอรับคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าแล้วยังไม่ได้เงินเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดกันนะครับ เมื่อวันที่ 18 เมษายน 63 นายจาตุรงค์สุริยาสรินผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA ในฐานะโฆษกการไฟฟ้านครหลวงได้กล่าวว่าตามที่การไฟฟ้านครหลวงได้เปิดให้ลงทะเบียนขอคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าผ่านทางช่องออนไลน์และหมายเลขโทรศัพท์ 02 256 3333 ตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมเป็นต้นมานั้นปัจจุบันมีผู้ลงทะเบียนผ่าน MEA แล้วประมาณ 2 ล้านคนโดยในจำนวนนี้เนี่ยการไฟฟ้านครหลวงได้ดำเนินการคืนเงินตั้งแต่ 30 มีนาคม 63 จนกระทั่งล่าสุด 14 เมษายน 63 มีผู้ได้รับเงินแล้วทั้งสิ้นประมาณ 1.1 ล้านคนคิดเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นกว่า 3,125 ล้านบาทนะครับโฆษกการไฟฟ้าได้กล่าวเพิ่มเติมว่าในการดำเนินการคืนหลักประกันการใช้ไฟฟ้าในครั้งนี้การไฟฟ้านครหลวงขออภัยที่อาจทำให้การคืนเงินล่าช้าในบางท่านเนื่องจากมีการตรวจสอบข้อมูลเพื่อจ่ายคืนเงินให้ถูกต้องไม่ให้ผิดพลาดจึงต้องตรวจสอบด้วยความรัดกุมและพยายามเร่งรัดการจ่ายเงินให้ถึงมือทุกท่านอย่างถูกต้องและรวดเร็วที่สุดไปพร้อมกันกับเมื่อลูกค้าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วจะมีขั้นตอนการตรวจสอบทั้งส่วนของการไฟฟ้านครหลวงและธนาคารนะครับแต่เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยมีผู้ลงทะเบียนเข้ามาเป็นจำนวนมากการไฟฟ้านครหลวงสามารถตรวจสอบได้วันละประมาณ 100,000 รายหลังจากนั้นเนี่ยจะส่งข้อมูลไปให้ธนาคารซึ่งธนาคารเองก็ต้องใช้เวลาตรวจสอบอีกระยะหนึ่งแต่หากหลักฐานที่ส่งมาไม่ตรงกันก็จะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมด้วยสำหรับการรับลงทะเบียนคืนเงินหลักประกันการใช้ไฟฟ้าไม่มีการปิดรับลงทะเบียนนะครับทั้งนี้ผู้ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ที่ได้เลือกรับเงินในแต่ละช่องทางนั้นจะได้รับเงินตามระยะเวลาที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับช่องทางการรับเงินที่เลือกไว้นะครับรวมถึงขึ้นอยู่กับการตรวจสอบข้อมูลผ่านระบบประมวลผลและการประสานกับหน่วยงานการคืนเงินที่เข้าร่วมซึ่งผู้ที่ลงทะเบียนที่ MEA ตรวจสอบสิทธิ์ถูกต้องครบถ้วนแล้วจะมีกรอบระยะเวลาสำหรับการคืนเงินผ่านช่องทางต่างๆดังนี้ช่องทางแรกนะครับพร้อมเพย์จะอยู่ที่ประมาณ3วันทำการ ถ้าโอนเงินบัญชีธนาคารกรุงไทย ไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงเทพประมาณ 7 วันทำการ ธนาคารกรุงเทพเริ่มโอนเงินวันแรก 20 เมษายน 63 โอนบัญชีธนาคารกสิกรไทยใช้เวลาประมาณ 10 วัน ถ้าโอนผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสใน 7-Eleven ทุกสาขาประมาณ 3 วันทำการนะครับ อย่างไรก็ตามในจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนแล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินคืน ซึ่งมีอยู่ประมาณ 900,000 รายนั้น ทาง MEA ได้ดำเนินการตรวจสอบและพบว่าอาจมีสาเหตุมาจากความผิดเงื่อนไขต่างๆ ดังนี้ 1. ลงทะเบียนผิดองค์กร เนื่องจาก MEA ดูแลระบบจำหน่ายไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพ นนทบุรี สมุทรปราการเท่านั้น สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าที่ขอคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าในพื้นที่จังหวัดอื่นๆ นอกเหนือจาก 3 จังหวัดดังกล่าว จะต้องลงทะเบียนผ่านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ PEA ที่เว็บไซต์ PEA เท่านั้น 2. เป็นผู้ไม่มีสิทธิ์ในเงินประกัน เนื่องจากหลักการคืนเงินประกันของ MEA จะพิจารณาว่าผู้ลงทะเบียนขอคืนเงินประกันนั้น เป็นบุคคลที่มีชื่อนามสกุลตรงกับผู้วางเงินประกันไฟฟ้าไว้หรือไม่ ดังนั้นหากชื่อนามสกุลไม่ตรง ผู้ลงทะเบียนจะไม่ได้รับเงิน ยกเว้น ในกรณีที่ข้อมูลไม่ตรง เนื่องจากการเปลี่ยนชื่อนามสกุล หรือเป็นทายาทของผู้วางเงินประกัน จะต้องรอข้อความ SMS จาก MEA แจ้งให้ยื่นเอกสารยืนยันเพิ่มเติม ผ่านเว็บไซต์ missy.mea.or.th เพื่อดำเนินการตรวจสอบ 3. รับเงินผ่านบัญชีธนาคารที่ชื่อไม่ตรงกับผู้วางเงินประกัน เพื่อป้องกันการลักลอบรับสิทธิ์เงินประกันของบุคคลอื่น MEA จึงกำหนดให้ผู้ลงทะเบียนที่เลือกรับเงินผ่านช่องทางบัญชีธนาคาร จะต้องใช้บัญชีที่มีชื่อตรงกับชื่อผู้วางหลักประกันเท่านั้น โดยผู้ลงทะเบียนที่เลือกบัญชีชื่อไม่ตรง จะต้องรอข้อความแจ้งผลการลงทะเบียนไม่สำเร็จ จึงจะสามารถลงทะเบียนใหม่ได้นะครับ 4. รับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์ ระบบการลงทะเบียนของ MEA กำหนดให้ผู้ที่เลือกช่องทางการรับชำระเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ต้องเป็นประเภทผูกกับบัตรประชาชนเท่านั้น โดยผู้ลงทะเบียนที่เลือกรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์ จะต้องรอข้อความแจ้งผลลงทะเบียนไม่สำเร็จ จึงจะสามารถลงทะเบียนใหม่ได้นะครับ 5. ระบบคืนเงินประกันผ่าน 7-Eleven แล้ว แต่ผู้ขอคืนเงินประกันยังไม่ไปรับเงินสำหรับผู้ลงทะเบียนที่รับเงิน ผ่านระบบเคาน์เตอร์เซอร์วิสของ 7-Eleven นั้น เมื่อ MEA ตรวจสอบสำเร็จแล้ว จะแจ้งข้อความ SMS ที่ระบุจำนวนเงิน และรหัส PIN code ไปยังเบอร์โทรศัพท์ ที่ผู้ขอคืนประกันได้ลงทะเบียนไว้ เพื่อให้ผู้ลงทะเบียนใช้ยื่นรับเงิน พร้อมกับแสดงบัตรประชาชน แต่ปัจจุบันเนี่ยยังพบว่ามีผู้ที่ได้รับสิทธิ์รับเงินผ่าน 7-Eleven แล้วเนี่ยจำนวนมากที่ยังไม่ไปรับเงิน ซึ่งหากผู้ลงทะเบียนไม่ไปรับในระยะเวลาที่กำหนด 30 วัน นับจากวันที่ MEA ได้แจ้งผ่าน SMS MEA จะดำเนินการยกเลิกการลงทะเบียนในครั้งนั้น อย่างไรก็ตาม ผู้ขอคืนเงินประกันที่ถูกยกเลิกการลงทะเบียนจะสามารถลงทะเบียนครั้งใหม่ได้ตามปกตินะครับ นอกจากนี้เนี่ยโฆษกการไฟฟ้านครหลวงยังได้กล่าวอีกนะครับว่านอกจากเงื่อนไขในการลงทะเบียนผิดที่เป็นสาเหตุให้ผู้ใช้ไฟฟ้าไม่ได้รับเงินแล้วเนี่ยยังพบว่ามีผู้ขอคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าบางส่วนที่ได้รับเงินแล้วแต่เข้าใจผิดว่ายังไม่ได้รับเงินคืน ทั้งนี้เนื่องจากไม่ทราบว่าเป็นเงินประกันการใช้ไฟฟ้าที่ MEA คืนให้ เพราะยอดเงินที่ได้รับคืนไม่ตรงกับยอดเงินที่เคยวางเงินประกันไว้ ซึ่งในเรื่องนี้เกิดจาก MEA ได้คืนเงินประกันพร้อมดอกผลจากการวางเงินประกันของผู้ใช้ไฟฟ้า ในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ของธนาคารกรุงไทย ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 63 เป็นต้นมา การไฟฟ้านครหลวงจึงได้เริ่มคำนวณดอกผลเงินประกันการใช้ไฟฟ้าในรอบใหม่คืนให้ในคราวเดียวกัน แต่สำหรับผู้ที่ยังไม่ขอคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้านครหลวงจะคำนวณดอกผลให้ต่อเนื่อง จนกว่าผู้ใช้ไฟฟ้าจะมีการขอคืนเงินประกันนั้นๆนะครับ ครับและนี่ก็คือการชี้แจงจากการไฟฟ้านครหลวงถึง 5 สาเหตุการลงทะเบียนขอคืนเงินแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้รับเงินนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ